บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อิซาซุลซิละติลอัรดุซิลซาละฮา นี่เป็นวันสุดท้าย พระองค์ให้เกิดแผ่นดินไหว ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันที่แผ่นดินได้ระบายสิ่งที่อยู่ใต้ดิน คือศพที่อยู่ใต้ดินถูกระบายออกมา คิดดูนะว่ากี่คนมาแล้วที่ถูกฝังไว้ อัลลอฮ์ใช้แผ่นดินระบายสิ่งที่อยู่ใต้ดิน ทุกอย่างนั้นออกมาหมดเลย วะกอลัลอินซานุมาละฮา ผู้คนแปลกใจ ว่าเกิดขึ้นอะไรกันในวันนั้น มันจะบอกข่าวคราวของมัน ในวันนั้นแผ่นดินจะบอกทุกเรื่อง ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ทั้งคนดีคนชั่ว ตั้งแต่วันที่เริ่มสร้างไปจนถึงวันกิยามะห์ แผ่นดินจะเอ่ยขึ้นและมันจะเป็นพยาน ว่าคนที่เดินบนตัวมันคนคนนั้นทำอะไรมาบ้าง เยามะอิซินตุฮัดดิซุอัคบารอฮา บิอันนะร็อบบะกะเอาฮาละฮา คือเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะคำสั่งของอัลลอฮ์ แล้วเยามะอิซิน แปลว่าในวันนั้น ยัสดุรุนนาส คำว่าสุดูร เกิดหลังจากคำว่าวุรุด รวมตัวเสร็จแล้วออกมาจากการตัดสิน เยามะอิซียัสดุรุนนาซุ อัชตาตัน จากพื้นโลก อัชตาตันหมายถึงกระจัดกระจาย ลองคิดดูนะว่า ศพที่อยู่ใต้ดินปะทุออกมาไม่ว่าจะเป็น มุสลิม ยะฮูดี นัสรอนี บูชาไฟ ฮินดู คนพุทธ เอทิส ลองจินตนาการดูได้ครับ จำนวนของมนุษย์ที่โลกแบกไว้ โดยเฉพาะคนที่ถูกฝัง อัลลอฮฺตะบารักะวะตะอาลาบอกว่า ลิยุเราอามาละฮุม คือ อัลลอฮฺจะให้พวกเขาเห็นการงานของตน ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะมัยยะมัลมิสกอละซัรเราะติน ค็อยรอยะเราะห์ วะมัยยะมัลมิสกอละซัรเราะติน ชัรรอยะเราะห์ หมายถึง การคิดบัญชีนั้นละเอียดมาก คำว่าซัรเราะห์ก็คือมดสีส้มตัวเล็ก เกือบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ตัวมันเล็กมากๆ วัดน้ำหนักไม่ได้ หากมันเดินบนตัวเราเราอาจไม่รู้สึก เพราะตัวมันเบามาก อัลลอฮ์บอกว่ามายะมันมิสกอละซัรเราะห์ น้ำหนักตัวเท่ามดเนี่ย เขาก็จะเห็น ถ้าเป็นการงานดี หากเป็นการงานชั่วเขาก็จะเห็น ถูกคิดบัญชีตามการงานของตัวเขาเอง ใช่ครับ